ข้าพเจ้าไว้ใจคนไม่ได้แม้แต่คนเดียว เพื่อนคนรัก ทุกคนหักหลังข้าพเจ้าได้เพื่อเงิน สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าไว้ใจคือปืน มันเป็นสิ่งเดียวที่ข้าพเจ้ารู้ว่ามันรักข้าพเจ้าอย่างจริงใจ ข้าพเจ้ายิงคนมาร่วมร้อย รวมทั้งที่โดนลูกหลง และบางคนที่โชคร้ายอยู่ข้างๆเป้าหมาย มันก็ไม่เคยขัดลำ 11 มม.กระบอกนี้ข้าพเจ้ารักมัน หลังจากที่ข้าพเจ้าโตเป็นหนุ่มขึ้นมา ชื่อเสียงสรรพคุณของ 11 มม.กระบอกนี้ เป็นที่พูดคุยกันในวงนักเลงว่า มันมีผีสิง ปืนมันดื่มเลือด ปืนกระบอกนี้หลวงพ่อชื่อดังแถววัดปากน้ำเป็นคนทำพิธีให้เองกับมือ เพื่อมอบให้เจ้าพ่อชื่อดังในยุคนั้น ก่อนที่นายของข้าพเจ้าจะได้รับตกทอดมา และมอบมันให้กับข้าพเจ้า ซึ่งประหนึ่งเพื่อตอบแทนความภักดีของข้าพเจ้าที่มีต่อนาย ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งเดียวที่คู่กายข้าพเจ้าตลอดเวลา เป้าหมายข้าพเจ้าหนังเหนียวเหรอ ข้าพเจ้าไม่เชื่อหรอก